เริกทรงศรีวิไล ท่านเลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติทำหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติครับ ท่านผู้จัดการงานวิจัยอาวุโส สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข ประธานเครือข่ายพันธมิตรมหาวิทยาลัยเพื่อการวิจัย ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับ ท่านรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี รองผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติครับ ท่านผู้บริหารหน่วยงาน ท่านผู้บริหารวช นักวิจัยสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมโรจกร ทุบศรีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแถลงข่าว Thailand Research Expo สองพันยี่สิบ ทุกท่านครับการจัดงานในครั้งนี้นะครับ เราจัดขึ้นเพื่อให้เกิดความสอดคล้องต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกครับ ไปสู่สภาวะการที่พัฒนาอย่างยั่งยืน ด้วยการสร้างสมดุลในหลายมิติครับ บนบรรทัดฐานใหม่ที่เรียกว่า New Normal New Life ครับ นั่นคืองานวิจัยนวัตกรรมเพื่อสร้างสรรค์ ผลงานสู่วิถีใหม่ วิถีแห่งความยั่งยืนครับ และเพื่อเป็นการเข้าใจถึงรูปแบบการจัดงานที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ผมขอเรียนเชิญชมทุกท่านนะครับสำหรับการรับฟังเรื่องราวของการเข้าสู่วิถีใหม่ วิถีความยั่งยืน New Normal New Life ได้ในบัดนี้ครับ เชิญชมครับ
ในโลกยุคปัจจุบันที่เกิดการเปลี่ยนแปลง การปรับเปลี่ยนโลกให้มุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน และการปรับกระบวนทัศน์และวิธีคิด จึงเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนา หากเราวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอดีต มีเหตุการณ์ต่างๆ ที่ทำให้คนต้องปรับตัวอย่างมาก ได้แก่ความแตกต่างทางความคิดเห็นในสังคม การเมือง ภัยพิบัติ โรคอุบัติใหม่ และการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ และในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของโลกหลายปัจจัยด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นผลจากการ disruptive technology ที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ด้านเศรษฐกิจ การค้า และด้านสังคม วัฒนธรรม โดยเฉพาะสถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงกับชีวิตความเป็นอยู่ของทุกคนอย่างต่อเนื่อง ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ในด้านเศรษฐกิจ การค้า และการลงทุน ทำให้เกิดรูปแบบการใช้ชีวิตใหม่ New Normal และจากหลายปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น คนจะปรับเปลี่ยนได้มากหรือน้อยเพียงใด ย่อมขึ้นอยู่กับความสามารถในการปรับตัวเพื่อรองรับสถานการณ์ และผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว รวมทั้งศักยภาพที่จะทำให้คนเปลี่ยนแปลง ทั้งในระดับครอบครัว ชุมชน ประเทศชาติ หรือกลุ่มประเทศ การสร้างความสมดุลของโลกในมิติต่างๆ ภายใต้บรรทัดฐานใหม่ หรือ New Normal ที่หมายถึงฐานชีวิตใหม่ หรือรูปแบบการดำเนินชีวิตที่แตกต่างไปจากอดีต ไปสู่วิถีใหม่ ภายใต้หลักมาตรฐานที่ไม่คุ้นเคยในทุกๆด้าน งานวิจัยและนวัตกรรมจึงเป็นกลไกและเครื่องมือสำคัญที่เข้ามามีบทบาท และรับมือกับการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และการใช้ชีวิตในยุคหลังโควิด สิบเก้า ด้วยการบูรณาการในทุกภาคส่วน เพื่อให้ได้ผลวิจัยและนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ประเด็นปัญหานำไปสู่การแก้ไขและพัฒนาได้อย่างพึ่งพาตัวเองในสังคมวิถีชีวิตใหม่ ดังนั้นเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงโดยสอดคล้องกันระหว่างหน่วยงานทุกภาคส่วน สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือ วช ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม จึงสนับสนุนให้เกิดการดำเนินการจัดงาน มหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือ Thailand Research Expo สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ขึ้นเพื่อให้เป็นเวทีสำคัญในการนำเสนอผลงานวิจัยที่มีศักยภาพ หรือพร้อมใช้ประโยชน์ในรูปแบบที่หลากหลาย และสร้างความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วน นำพาประเทศไทยฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ รวมถึงการบูรณาการสู่แนวทางของชีวิตวิถีใหม่ New Normal New Life งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อสร้างสรรค์ผลงานสู่ชีวิตวิถีใหม่ วิถีที่เป็นมาตรฐานความปลอดภัย คุณภาพชีวิตและความยั่งยืน ซึ่งแบ่งผลงานออกเป็น ห้า ธีม โดยมีหน่วยงานเครือข่ายในระบบวิจัยทั่วประเทศ ร่วมนำเสนอผลงานในธีมดังนี้ หนึ่ง งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อพัฒนากำลังคนและสถาบันความรู้ สอง งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์ท้าทายของสังคม สาม งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขัน สี่ งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาเชิงพื้นที่และลดความเหลื่อมล้ำ ห้า งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อขับเคลื่อน บี ซี จี Economy Model พร้อมทั้งนำเสนอนิทรรศการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า ผู้ทรงเป็นพระบิดาแห่งการวิจัยไทย และนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ และนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติในพระอัจฉริยภาพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รวมถึงนิทรรศการไฮไลท์และกิจกรรมประกวดผลงานนวัตกรรม สายอุดมศึกษากว่า หนึ่งร้อย ผลงาน ตลอดจนกิจกรรมภาคการประชุมมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ หัวข้อเรื่อง ที่ล้วนส่งเสริมกลไกการเชื่อมโยงการพัฒนางานวิจัยในประเทศ และกิจกรรมนำเสนอบทความผลงานวิจัยหรือซิมโพเซียมมากกว่า หนึ่งร้อย ผลงาน อีกทั้งกิจกรรมมอบรางวัล Thailand Research Expo สองพันยี่สิบ Awards ให้แก่หน่วยงานที่นำเสนอนิทรรศการวิจัยได้อย่างโดดเด่นและผลงานวิจัยมีคุณภาพ ซึ่งการจัดแสดงงานทั้งหมดนี้จัดขึ้นในวันที่ สอง ถึง หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลเวิลด์ โดยในปีนี้สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือ วช ได้ดำเนินการจัดงานตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดยจัดรูปแบบของการลงทะเบียนและการประชุมสัมมนาด้วยระบบออนไลน์กว่า หนึ่งร้อย หัวข้อ อีกทั้งยังสามารถชมนิทรรศการภายในงานในรูปแบบของ Virtual Event ที่จำลองบรรยากาศของงานผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ รวมถึงการไลฟ์สดในแต่ละวัน เพื่อให้ผู้ที่สนใจสามารถติดตามชมและพูดคุยกับนักวิจัยได้อีกด้วย
มหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองห้าหกสาม หรือ Thailand Research Expo สองพันยี่สิบ เป็นความร่วมมืออย่างดียิ่งของหน่วยงานเครือข่ายในระบบวิจัยทั่วประเทศร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงาน ซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ สิบห้า ด้วยความตั้งใจที่จะส่งต่อผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยไปสู่การใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศ โดยในปีนี้สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือ วช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้นำประเด็นพัฒนาตามนโยบายและยุทธศาสตร์การอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และนโยบายของรัฐบาล มากำหนดเป็นธีมในการนำเสนอผลงาน และในสภาวะปัจจุบันที่เราได้เผชิญกับวิกฤตการณ์การระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ถือเป็นโอกาสอันดีและความท้าทายที่ประชาคมวิจัยจะได้รวมพลังกันอีกครั้งเพื่อสร้างสรรค์ผลงานวิจัยและนวัตกรรม ภายในงานเราได้จัดให้มีภาคเทศกาลโซนพิเศษขึ้นด้วยว่าด้วยผลงานวิจัยและนวัตกรรมตอบโจทย์โลกอุบัติใหม่ ตลอดจนเราไม่ทิ้งเรื่องของการพัฒนาเชิงพื้นที่ชุมชนสังคม จึงได้จัดให้มีนิทรรศการชุมชนเข้มแข็งด้วยวิจัยและนวัตกรรม นอกจากนี้ในภาคการประชุมยังมีหัวข้อเรื่องที่หลากหลายทันต่อสถานการณ์และรองรับชีวิตวิถีใหม่และการปรับตัวในโลกยุคหลังโควิด สิบเก้า ในโอกาสนี้จึงขอเชิญชวนสื่อมวลชนทุกท่าน ร่วมประชาสัมพันธ์งาน ซึ่งผู้เข้าร่วมชมงานในปีนี้สามารถที่จะอยู่กับบ้านก็เข้าร่วมงานได้เสมือนมาอยู่ที่สถานที่จริง เพียงแค่ลงทะเบียนผ่านออนไลน์ ผมเชื่อว่ากลไกของงานวิจัยและนวัตกรรมจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศสามารถก้าวผ่านวิกฤต ปรับเปลี่ยนสู่โอกาสภายใต้บรรทัดฐานของการดำเนินชีวิตวิถีใหม่ New Normal New Life ปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินชีวิตสู่สังคมในมิติใหม่ เพื่อให้ประเทศไทยพัฒนาสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน
ขอเสียงปรบมือด้วยครับนี่เป็นแนววิแนวคิดวิธีใหม่แล้วนะครับสำหรับการเดินหน้าเข้าสู่ New Normal New Life ครับแล้วก็ต่อจากนี้ไปครับเราจะมาเข้าสู่ช่วงของ